เลย
ความประทับใจ
ครับ
ประทับใจอะไรบ้างครับ
ประทับใจเอ่อเวลาถ่ายทำครับเวลาเวลาตอนที่ถ่ายทำเวลาอย่างโดยเฉพาะบทที่ที่พี่พี่คริสพูดออกมาครับมันจะมีหลายประโยคที่ ที่เวลาเวลาเข้าฉากแล้วอะเราฟังแล้วแบบเรารู้สึกว่าเออ จริงว่ะแบบ มันสามารถช่วยเราได้ในในในชีวิตจริงด้วยครับหลายหลายประโยคมากครับแล้วก็อยากให้คนดูเวลาดูอะคือไม่ใช่แค่ดู comedy แต่อยากให้ฟังสิ่งที่พระพูดเพราะว่า มันมันมีประโยชน์จริงๆครับแล้วมันมีประโยชน์กับชีวิตส่วนตัวของของตัวผมด้วยครับ
เข้าไปได้ในใจจริงๆขนาดแค่เล่นละครอยู่มันยังดันเข้าไปในใจได้จริงๆโอเคครับสายป่านแล้วครับ
จริงๆครับ ครับผม ได้จริงๆครับผม
ก็เช่นกันค่ะประทับใจบรรยากาศในกองถ่ายค่ะ ก็ หวังค่ะหวังว่าไอความความสุขทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในกองถ่ายจะสามารถส่งไปให้คนดู ผ่านทางทีวีได้ก็ นะคะ
ก็ดีใจตรงนั้นครับผมมาปิดท้ายที่พระกเนนแล้วกันแล้วนะฮะ
ดีใจ
ผมผมรู้สึกว่า ผมประทับใจกระแสตอบรับมากกว่าการที่จากเป็นแค่หนังดังวันหยุด มากลายเป็นซีรีส์เรื่องยาวแสดงว่าคนไทยต้องการธรรมะดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีเจตนารมณ์ในการนำเสนอธรรมะและมีผู้รับธรรมะมันถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ อย่างนี้แค่นี้เองครับ
ครับ
ของผมก็คือในในยุคยุคสมัยนี้เนี่ยอย่างเช่นของผมเนี่ยก็คือพยายามนำวิชาภาษาอังกฤษมามาใส่กับ entertainment ก็กลายเป็น edutainment ซึ่งละครเรื่องนี้เนี่ยหรือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันก็คือ edutainment ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าคือการสอนธรรมะแบบเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็เอา entertainment มาใส่ดังนั้นก็อยากให้คนดูนั้นเอ่อคือบางครั้งผมสังเกตว่าบางคนต้องธรรมะก็ต้องธรรมะบันเทิงก็ต้องบันเทิงอย่างนี้ครับแต่ที่จริงแล้วทุก ๆ อย่างในโลกมันสามารถเป็น edutainment ได้นะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือ เอ่อผมว่าละครเรื่องนี้เมื่อกี้อเล็กซ์บอกว่าพระเนี่ยจะได้จะได้คำพูดจากพระเยอะ แต่ที่จริงแล้วถ้าเราดูทั้งเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องนี้พยายามสอนว่า โลกของเราหรือธรรมะเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกเขาพยายามจะสอนให้เรามองโลกเป็น outside in ไม่ใช่ inside out คือทุกวันนี้เนี่ยคนจะชอบเข้าวัด พอทันทีที่เดินผ่านประตูวัดปุ๊บก็จะทำดีทำเหมือนแบบโอ้ยแบบมีปัญหาเหมือนไหว้พระทำบุญพูดจาไพเราะใช่ไหมครับแต่ทันทีที่เดินออกจากวัดเนี่ยคือชีวิตก็กลายเป็นเหมือนแบบคือไม่ไม่ไม่ก็คือเละเทะเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
โหมดคนนี้จะถูกตัดออกไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับนะครับดังนั้นก็คือเรื่องนี้สอนให้ว่าเด็กวัยรุ่น หรือว่าอย่างเช่นชาวบ้านเนี่ยคือควรจะเอาพวกหลักการธรรมะเนี่ยไปใช้ข้างนอกวัด และให้วัดเนี่ยเป็นที่ต่อยอด
อ๋อ
ใช่ไหมครับไม่ใช่เหมือนแบบ
ธรรมะคือธรรมชาติอย่างนี้แหละครับให้เออ
ใช่ครับคือมันเป็นปรัชญาชีวิตที่ที่ที่ดีมากนะครับคือว่าไม่ใช่เหมือนแบบเข้าวัดแล้วก็ทำดีออกมาก็ก็พอไม่มีวัดแล้วก็ก็ทำชั่วเหมือนเดิม หรือว่าก็คือคิดไปเพ้อเจ้อเหมือนเดิม เราจะต้องเอาคำความสอนพวกนี้เนี่ยของของธรรมะเนี่ยมามาปฏิบัติมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็วัดเป็นแค่ที่ต่อยอดเฉยๆ
ครับผม
นะครับ
นั่นคือสิ่งหนึ่งนะครับที่ตัดหางปล่อยวัดพยายามอย่างยิ่งท่านดูดีๆท่านจะเห็นว่าคนเขียนบทนี้ตั้งใจมากทุกๆครั้งที่ท่านดูดีๆท่านจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่าคำพูดบางคำที่พระท่านพูดหรือแม้กระทั่งคนธรรมดาที่ตอบพระเนี่ยบางทีจะจุดแนวคิดดีๆให้กับเราได้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นคนอย่างนั้นด้วยเหมือนกันและเราก็แก้ไขได้ด้วยเหมือนกันและเราก็สร้างตัวเราใหม่ได้ด้วยเหมือนกันและนี่คือทั้งหมดจากตัดหางปล่อยวัดครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ